สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคำนวณสูตรดาวโจนส์กันนะครับ <coughs> สูตรนี้เข้ามาแล้วสามงวดติดนะครับ เราจะเริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เมื่อเมื่อเช้านะครับ <coughs> ออก สอง แปด แปด หนึ่ง เก้า สูตรก็คือใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบน บวกหลักสิบล่างสองครั้ง เท่ากับ x แล้วก็ใช้หลักร้อยบน บวกหลักหน่วยบนสองครั้ง แล้วก็บวกหลักสิบล่างสองครั้ง เท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่ง <coughs> สูตรแม่แค่นี้นะครับ ง่ายๆ เราจะมาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ สามบวกสามบวกกันสองครั้งเป็นหก บวกสองเป็นเจ็ดเป็นแปด บวกหนึ่งเป็นเก้า เท่ากับเก้า หนึ่ง สอง สองเป็นสี่ สี่เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง นับเพิ่มเป็นสอง สาม จับนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม ออกอะไรครับ ออก ออกสี่เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เข้า เก้าหนึ่ง ตรงงวดแรกนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ <coughs> ต่อไปเราคำนวณต่อนะครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า บวกหนึ่งสองครั้งเป็นเจ็ด เท่ากับ เจ็ดนะครับ สี่บวกหนึ่งสองครั้งเป็นหก บวกหนึ่งอีกสองครั้ง เป็นเจ็ดเป็นแปดนะครับ เท่ากับแปด นับเพิ่ม เก้า ศูนย์ จับนะครับ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ ออกอะไรครับ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เข้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ ที่จริงจับสามตัวนี่นะครับ แปด ศูนย์ เจ็ด มาครบเลยนะครับ สามตัว คำนวณต่อครับ แปด บวก เจ็ด บวก แปด บวก แปด นะครับ เท่ากับ สามสิบเอ็ด ใส่หนึ่งไปนะครับ แล้วก็ แปดบวก เจ็ด สอง สิบสี่บวก แปด สอง สิบหก เท่ากับ สามสิบแปด ใส่แปดนะครับ แปด นับเพิ่ม เก้า ศูนย์ จับนะครับ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ อันต่อมาออก สอง แปด แปด หนึ่ง เก้า นะครับ เข้า หนึ่ง เก้า ตรงนะครับ <coughs> เราจะมาคำนวณดาวโจนส์เย็นนี้กันนะครับ สอง บวก แปด เป็น สิบ สอง บวก แปด เป็น สิบ นะครับ บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง ก็เป็น สิบสอง นะครับ เท่ากับ สอง แปด สอง สิบหก บวก สอง เป็น สิบแปด บวกอีก สอง เป็น ยี่สิบ นะครับ ใส่ ศูนย์ นับเพิ่ม หนึ่ง สอง จับนะครับ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง มีด้วยกันแค่ สาม ชุดแค่นี้นะครับ ไปกลับนะครับ รอผล ขอให้โชคดีกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ